สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับช่องก๊อปปี้เนาะ ก๊อปปี้ก็บ่ได้มีหยังให้ บ่ได้มีหยังถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะ อันนี้ก๊อปปี้ก็สิได้ลง วัดเนาะพี่น้องที่เขาเฮ็ดเวียกรวมอยู่วัดนะก๊อปปี้ก็บ่ฮู้ดอกเขาเฮ็ดหยังแต่ว่าก๊อปปี้ก็บ่ทันได้ลงพี่น้อง อันนี้ก็ภาพบรรยากาศของบ้านของก๊อปเนาะ ก็บ้านก็สิบ่ใหญ่บ้านเดียวกับ สนีป่าเนาะแล้วก็น้องนัดสาวนัดบ้านนาเนาะแล้วก็สาวคำนำโชคเนาะพี่น้องเนาะ ไปลงวัดกัน อ่า เอออย่า นี่คือวัดบ้านของก๊อปเนาะ ไผๆก็สิเคยเห็นเนาะ สัน วัดก็สิเป็นวัดบ่ใหญ่ดอกพี่น้องวัดน้อยๆสิแบบบ่หรูหราหยังมากมายนะ ถ่ายคลิป <laughs> สุดก็ไม่ใช่เลขสี่อยู่เลยพี่น้อง ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้เขาเจ้าเฮ็ดหยัง ฮะ ยังไงนะ อันนี้เขาเจ้า
ปาดไม้ใช้
บักไม้เนาะพี่น้อง
เอายังปาด ตายแล้ว
จักตายเลย
ตายแล้ว
จักไผไหนเว้ย
จักบ่ผิด บ่ได้ยินว่าเงิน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 นั่น
จักกระทำหาเงินพี่น้องเอ้ย ปู้บรรยากาศคือมาแดดแท้มื้อนี้วะ
ของกุล่า สบายดีพี่น้องนี่แหละเถอะป่าไม้ป่าตอกนี่มันหกมันเหือลายแหละตัดออกแต่วัดแต่ว่า
นี่
เดี๋ยวได้แหละบ้านน้อย
ปลาน้อยบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย
บ้านน้อยบ่ใหญ่สิบกว่าคน มาเฮ็ดหาหกคน
สิบสิบ <laughs>
เห็นได้แหละ
เฮ็ดเวียกร่วมหาคนพี่น้องเอ้ยบ้าน
โอ้ย
บ้านของก๊อฟน่ะบ่หลายคนนะ
บ้านน้อย
รู้สึกว่าบ้านน้อยอีหลีหาหกคนพังเอาแล้วแหละ
กำลังปลูกนอก่อใหม่
อันนี้ก็เขาเจ้าสิสานผ้ากระตาดขังไก่บ่พี่น้องหรือว่าหยังแล้วบ่ฮู้คือกัน เฮ็ดหยังนี่ป้า
ฟักตอก ฟักตอกหอบวัดเนี่ย
ผ้ากระตาดขัง ขังไก่
ทางใกล้ทาง นี่แหละมันเขามาเคลียร์กกไม้กกตอก
อ๋อ อันนี้ก็คือ ป้าเขาเจ้าเฮ็ด แนวขังไก่เนาะพี่น้อง บ่ให้ไก่เข้ามาวัดได้ เพราะว่ามันสิมาหาสะเครื่องปลูกของ
มันมีเงิน เออมีเงินซื้อ หัวใจหัวยังเนี่ย รักเอา
อันนี้ก็เป็น เด็กวัดเนาะพี่น้องอันนี้
เจ้า
<laughs> เด็กวัดชานเนาะ
สามพักกระจาดห้องไก่
ชานเป็นอยู่บ่นั่นน่ะ
คนไปเฮียน
อ๋อ เบิ่งเอาพี่น้องสานเป็นเฉยได้อนะ อันนี้ก็คือกุฏของพันเตอยู่เนาะพี่น้อง กุฏของพันเตอยู่ บรรยากาศห้องวัดวัดบ้านก๊อกก็สิหกแน่ได้อทุกคน วัดก็หกแล้ว แบบวัดป่าหั้นนะบ่ได้แม่นว่าวัดแบบ คือทั่วๆไป บ้านน้อยแต่ กุฏ กุฏนั่งเช้าเย็นนี่ก็สิหลายแน่เด้อพี่น้อง นั่งเช้าเย็นอยู่แถวป่าบรรยากาศโคตรดีเลย อันนี้บ่ฮู้ว่าสองสร้างสองคนสิเฮ็ดหยังเนาะ หยังนั่นน่ะลุง ปูพื้นบ่ เฮ็ดหัวคันได อันนี้ก็เพิ่นเฮ็ดหัวคันไดเนาะเฮ็ดหัวคันไดกุดน้อยเนาะ กุดน้อยก็เป็น เป็นตาอยู่เลยพี่น้องเอ้ย สิมีห้องน้อยๆห้องหนึ่งแล้วก็มีเกยให้ นั่งชมวิว กุดนะก็บ่ อันนี้เป็นกุดนั่งเช้าเย็นเนาะพี่น้อง ที่แบบคนมาไกลคนมาแต่ไกลๆมาพัก มานั่งเช้าเย็นเล่น กุดตัวนี้เขาเฮ็ดบ่ทันแล้ว มันก็น่าอยู่อยู่เด้พี่พี่น้องเอ้ย อันนี้บ่ฮู้ว่าหยังอันนี้นะ บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดหยัง คือมาเฮ็ดแนวนี้ไว้ซื่อๆ ก่อซื่อๆบ่ทุกคนอันนี้ ก่อนั่งเล่นซื่อๆ อันนี้ก็คือ อันน่ะพี่น้อง หม้องล้างบาตรของแบบภันเต หรือว่าคนที่มาจำศีลหรือ หยังทุกอย่างก็ต้องมาล้างอยู่หม้องนี้หากก็บ่ฮู้ว่าแล้วหรือยัง อันนี้ก็ก็บ่ทัน มา สวัสดีทุกคนอันนี้ก็ก็ได้ย่างมา เล่นเนาะทุกคน บ่แม่นลงมาเล่นก็ก็ลงมาเฮ็ดเวียกวัดในวัดทุกคนเลย อันนี้ก็บ่มีหยังมากมายอันนี้คืออ่างล้างบาตรทุกคน อ่างล้างบาตรที่ อันนี้ก็คือพี่น้องบ้านเฮาเฮ็ดที่เขายังเฮ็ด บ้านน้อยๆบ้านกอบนะพี่น้อง บ้านบ่น้อยบ้านบ่ได้ใหญ่ดอกแต่ ความสามัคคีก็มีอยู่ทุกคน อันนี้ก็สมสมบ้านน้อยหั้นแหละเนาะ บ้านน้อยก็ ส่ำหนึ่งบ้านใหญ่ก็แบบหนึ่งอันนี้บรรยากาศก็สิแดดแน่ทุกคน มาเบิ่งเขา กำลัง เฮ็ดบันไดขึ้นกุฏน้อยทุกคน บรรยากาศบ้านเขาก็สิแดดโคตรแดดเลย แต่ก็มาอยู่แถวนี้ก็เย็นแน่ นี่ ก็คือ เขาเจ้าเฮ็ดบันได เด้ บันไดขึ้นกุฏ ก็บ่ฮู้ว่าเขาเฮ็ดบันได ก็เลยบ่ได้ลงมา หากำลัง แปลงไดแล้วอยู่เรือน อันนี้ก็ เครื่องตัดก็ ก็ตัดไม้ออกจาก วัดกกอินทผลัมก็ จักก็สิได้จักตายทุกคน ก็พอลงมาบัดจักตายเลย เขาเจ้าก็เลยเอา เลื่อยมือ เจ้าก็มาลุ้นกันว่าเขาจะเอาหยังตัด เขาเจ้าเอาเลื่อยมือตัดเด้อพี่น้อง หลังจากที่เลื่อย
แบบนี้มันไม่ตาย
เครื่องหลังจากที่ว่าเครื่องตายทุกคน
เจ้าตัวนี้น้ำมันตัวนี้บ่บ่ได้เปลืองบ่ได้ดอกแบบคือน้ำมัน
อันนี้เขาเจ้าว่าเครื่องนี่เครื่องแบบนี้บ่ยากเติมน้ำมันเลยพี่น้อง แบบ
ลูกสูบมีติด เทียนมีบอด
<laughs> บ่เทียนกับบ่บอดโดนกินน้ำเทื่อเรือเขาเจ้าว่า บ้าน บ้านบ่ใหญ่ หกเจ็ดคนเฮ็ดพี่น้อง บ้านสิบหลังคานี่แหละ เขาเจ้าก็ออกไร่ออกนานำ ก็เลยคาเวียกคันบ่ยามแล้งคันยามแล้งก็สิหลายแหน่
ยามนี่ก็ไปเรียกงัวเรียกควาย นั่นมันก็คือยามแรกยามแรก
อันนี้ก็ ก็กับมีภาพบรรยากาศให้เบิ่งส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่นะทุกคน อันนี้ก็บ่มีหยังหลายฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืม ติดตามต่อๆไป สบายดีพี่น้อง